เป็นข้าราชการนะครับ เรามีความเขาเรียกว่า มีความห่วงใยในการทำงานทุกเรื่องโดยเฉพาะในเรื่องของป่าไม้หมอกควัน เพราะฉะนั้นในวันนี้พวกเรามาเนี่ยก็อย่างที่ทางพิธีกรได้บอกไว้คือเรามาให้กำลังใจทาง
เนี่ยเป็นลำห้วยเดิม ลำห้วยเดิมที่คือชื่อบ้านผมก็คือบ้านหัวฝายนะครับทางนี้เป็นภูเขาเป็นดอย เนี่ยแถบนี้มันจะเป็นสายน้ำมันจะเป็นลำห้วยเดิมตอนนี้ก็ยังมีอยู่ครับจะล้อมรอบบ้าน ครับครับอันนี้ลำห้วยครับ ทำฝายชะลอน้ำ <laughs> ครับกรมนมาทำใช่ครับใช่ฝายใหญ่มาก
ถ้าเป็น SCG ก็อัดแท่งขายได้เลย
ใช่เนี่ย
ครับ
เนาะ
ครับส่วนมากก็จะเอาใส่ใต้ต้นไม้ครับท่านครับ
อันนี้ไปเก็บจากไหนมา
ครับ
ไปเก็บจากไหน
ตั้งบนดอยทางป่าชุมชน ทำฝายชะลอน้ำ แล้วก็ เข้าสู่กระบวนป่าเปียกคือปลูกป่า แล้วก็ทำฝายร่วมกันไปด้วยนะครับ จริงๆแล้วความจริงลำพังผมนี่คงทำอะไรไม่ได้นะครับ ถ้าไม่มีสมาชิกไม่มีจิตอาสาไม่มีการสนับสนุนทหารบกที่32ค่ายสุรศักดิ์มนตรีครับท่านหัวหน้าดวงพรเกียรติดำรง ท่านรัฐพงศ์ หัวหน้าบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองเขลางค์นคร ตลอดถึงคณะเจ้าหน้าที่
ยิ่งมันหลากหลายยิ่งมันผลิดอกออกผลมาก ประโยชน์ก็เกิดกับชุมชนเรานี่แหละนะคะ ถึงแม้ว่า ทุกวันนี้เรามี ตลาดนะให้ซื้อหาถือว่าปีนี้เนี่ยผู้นำ ของจังหวัดเรา ให้ความสำคัญในเรื่องไฟป่าเป็นอย่างยิ่งนะคะแม้ว่า สถานการณ์จะเกิด ไม่มากนะคะมีอากาศที่ดีนะปีนี้ฝนก็ได้มาช่วย
รัฐบาลขอพูดถึงภารกิจก่อนนะครับ ในส่วนของงบประมาณเนี่ยเขาเนี่ยอย่างได้เลย เขาเนี่ยอย่างได้ให้การอบรม นะครับ อาจจะตั้งอาสาสมัครอย่างเงี้ยในการสนับสนุนมันจะทำได้เพียงเท่านั้นในการ แพะนะครับเขตแถบนี้นะครับมีหัวตุ่ม ตกหัวเจ้าแล้วก็ไปตกหัวเจ้ามามีที่ไหนที่ผมไม่ได้ไปนั่นหัวทุ่งครับ หัวทุ่งที่ผมได้ไปนะครับ ช่วงนั้นกักตัวอยู่ครับสุมาเตอร์ <laughs> แต่เราได้บรรยากาศตะวันนี่ครับ ครับกักตัวติดกันเยอะต้องระมัด
บอกว่าจะสัมภาษณ์โดยใช้ปากเปล่า เขาไปฮ้อนเขียวออกปั๊บเลย ให้ใช้ปากเปล่า
คุณสื่อ
คุณสื่อ
ที่นอก
ครับ มันหนอหก หนอรวก
นอรวกไม่ใช่นอไร่
หนอรวก
นะเจ้านอกเหนือจากหน่วยทหารนะทางเทศบาลเมืองเขลางค์นครนะเจ้าแล้วก็หัวหน้าดวงพร
ครับ ครับ
ติดต่อประสานงานได้เลยนะเจ้ากราบขอบพระคุณ